เอาละครับ เอ๊ะผมติดตามรายการ
เนี่ย
สวัสดีค่ะ อ้าวนี่รายการ
ครับ
The Ant guitar หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมแอนกีตาร์เองครับ
พี่แอนครับ
ครับ
ผมมีคำถามจะมาถามบอกว่า
ยังไงฮะ
เพลงฉันขอโทษนะครับ
ของเอกสุรเชษฐ์ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยผมชอบคนนี้ผมชอบมาก
ชอบมาก
เสียงมีเอกลักษณ์มากผมไม่อยากจะร้องเพลงเขาร้องไม่ได้เลยก็
จริงเหรอครับ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โทษทีอยากจะถามความรู้เกี่ยวกับเรื่องกีตาร์นะครับกับเพลงฉันขอโทษตอนขึ้นต้นมานะฮะ
จะถามเรื่องอะไร ครับครับครับ ครับครับอ๋อ
ขอ
ผมอะเนื่องจากผมร้องแบบพี่เอกเขาไม่ได้ผมจะใช้กีตาร์ดำเนินเรื่องแทนเพลงนี้อยู่ในคีย์ G ใช่ไหมครับก็อย่างนี้ครับมันจะเป็นโน้ตเดิม มันจะเป็น G B A minor นะครับผมเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะถ้าปกติพี่เอกที่เป็น ผมทำไม่ได้ครับ ตัวนี้เป็นคอร์ด E แต่ผมใช้เบสเป็น G sharp แทนเพื่อเข้าครับ
โอ้นะฮะ โอ้ยพี่เล่นเก่งจังเลย
อ๋อแต่ทีนี้ผมว่า พี่พอจะร้องเพลงนี้ได้ป่ะเดี๋ยวผมจะเล่น intro แล้วพี่ทำเสียงชาดีได้หน่อยได้ป่ะ
เสียงเขาสูงมากเลยนะฮะ
ต้องลองผมว่าแต่โทนพี่น่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูนะลองดูนะลองดูนะ1
เอาก่อน จริงเหรอ
2 3 4ไป
ชาดีดาดีดาดาดา
เฮ้ยเฮ้ยขออีกหน่อย
ชาดีดาดีดาดาดาชา
เฮ้ยขนลุกมากเลยคุณเป็นใครเนี่ยคุณเป็นใครเนี่ยเอกสุรเชษฐ์สุดยอดขอบคุณครับน่ารักมากเลยร้องเป็นแผ่นเลยครับสุดยอดครับแล้วกลับมาเจอใหม่กับแดนกีตาร์ว่าคราวหน้าจะเป็นศิลปินท่านไหน